คนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดและทำแบบนี้ถึงมีหมื่นล้าน บทที่ สิบเอ็ด คิดใหญ่ สิบเอ็ด ข้อของบิล เกตส์ ไม่มีใครบนโลกธุรกิจนี้ไม่รู้จักบิล เกตส์ ผู้ก่อตั้ง Microsoft ที่เขย่าโลกทั้งใบ และทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกตั้งแต่ยังหนุ่ม บิล เกตส์ เป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนใครโดยเฉพาะความคิด เขาเริ่มเข้าศึกษาที่โรงเรียนเลคไซด์ อันเป็นโรงเรียนมัธยมที่ดีที่สุดในเมืองซีแอตเทิล ที่นั่นเองที่เขาได้พัฒนาทักษะในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์กับเครื่องมินิคอมพิวเตอร์ของโรงเรียน เพื่อให้ได้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพดีกว่าเดิม บิล เกตส์ กับพอล อาเลน เพื่อนสนิท ได้แอบย่องเข้าไปในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยวอชิงตัน ทั้งคู่ถูกจับได้ แต่ก็ได้เจรจาตกลงกับเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ เพื่อช่วยจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับนักเรียนได้ใช้ฟรี ต่อมาบิล เกตส์ ได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แต่ต้องพักการเรียนไปโดยไม่จบการศึกษา เพื่อที่จะเริ่มประกอบอาชีพทางด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์ ในระหว่างที่กำลังศึกษาอยู่ที่ฮาร์วาร์ด เขามีโอกาสได้ทำความรู้จักกับสตีฟ บัลเมอร์ หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Microsoft ทั้งคู่เป็นเพื่อนร่วมห้องในหอพักระหว่างที่เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ขณะที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่ฮาร์วาร์ด เขาได้ร่วมกับพอล อาเลน เขียนต้นแบบภาษาอัลแตร์เบสิก ซึ่งเป็นโปรแกรมอินเทอร์พรีเตอร์สำหรับเครื่องอัลแตร์ แปดแปดศูนย์ศูนย์ วงเล็บ เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลรุ่นแรกที่ประสบความสำเร็จทางการค้าในกลางคริสตทศวรรษที่ เจ็ดสิบ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาษาเบสิก ซึ่งเป็นภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เรียนรู้ได้ง่าย ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกโดย Dartmouth College เพื่อใช้ในการเรียนการสอน และต่อมาเขาและผองเพื่อนเหล่านี้คือผู้ก่อตั้ง Microsoft องค์กรระดับโลกที่มีรายได้มหาศาลในแต่ละปี ลองมาดูกันว่าเขาคิดและทำอย่างไร ถึงได้ประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมาก เขาบอกว่า หนึ่ง จงปรับชีวิตของคุณ คุณต้องยอมรับว่าชีวิตนั้นไม่ยุติธรรม ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบหรือโชคดี คุณต้องเรียนรู้ในการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตของคุณ แล้วจงเปลี่ยนแปลงมัน ทำอย่างไรให้การดำรงชีวิตของคุณดำเนินไปด้วยวิถีทางของคุณ คุณต้องจัดการและลงมือทำด้วยชีวิตของคุณเอง สอง นำชีวิตไปสู่ความสำเร็จ โลกใบนี้ไม่แคร์ว่าคุณเป็นใคร คุณต้องทำเพื่อความสำเร็จ เพียงแต่คุณสามารถยืนหยัดในชีวิตด้วยลำแข้งของคุณ ความสำเร็จคือสภาวะชีวิตที่สูงสุด มันสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและทัศนคติ หรือแม้กระทั่งการยกย่องตนเอง ถ้าคุณคิดว่าความสำเร็จไม่ใช่ของคุณแล้ว ก็ถือว่าเป็นความคิดที่น่าละอายสิ้นดี สาม ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีผลสำเร็จ ความสำเร็จไม่เคยได้มาโดยอัตโนมัติ คุณจำเป็นต้องลงแรงหากเป็นความปรารถนาของคุณ นี่คือหลักการพื้นฐานในชีวิต คุณไม่ได้เป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัท หากคุณไม่สามารถทำงานนั้นได้ คุณก็ไม่สามารถหาเงินได้ หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐต่อเดือน หากคุณไม่ใช้ความพยายามหามา ดังนั้น หยุดความคิดที่ว่าความสำเร็จลอยมาจากสวรรค์ หากปราศจากการทำงานหนักแล้ว ความสำเร็จจะไม่ใช่ของคุณ สี่ การเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคุณ หากคุณคิดว่าครูของคุณในโรงเรียนเคร่งครัด คิดว่านายของคุณเข้มงวดหลังจากคุณได้เข้าไปทำงาน จงหยุดการบ่นคนอื่น และเปลี่ยนแปลงทัศนคติถึงวิธีที่คุณมองสิ่งต่างๆ ห้า เรื่องราวทุกอย่างไม่ว่าเรื่องธุรกิจเล็กหรือใหญ่ พวกเขาสามารถทำเงินได้ ธุรกิจเล็กเติบโตเป็นธุรกิจใหญ่ ดังนั้น จากการก้าวไปทีละเล็กละน้อยทุกวัน คุณก็สามารถบรรลุผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในสักวันหนึ่ง หก เรียนรู้ทุกข้อที่ผิดพลาด เป็นสิ่งที่บิลเกตส์แนะนำ เราจำเป็นต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ทุกคนมีโอกาสผิดพลาด ไม่มีใครสมบูรณ์แบบในโลกนี้ หากคุณเคยผิดพลาดแล้ว เรียนรู้จากมัน และไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีกครั้ง เพียงเท่านี้ คุณก็สามารถปรับปรุงตนเองไปสู่ความสำเร็จที่สูงกว่า เจ็ด ลงมือทำด้วยตนเอง ในโลกนี้ คุณมีสิ่งที่ต้องทำด้วยตัวของคุณเอง หยุดพึ่งพาคนอื่น หากคุณยังพึ่งพาคนอื่น คุณจะไม่สามารถเรียนรู้ถึงกระบวนการ ยิ่งคุณพึ่งคนอื่นเท่าใด คุณก็จะสูญเสียความเป็นตัวของคุณเอง และเมื่อคุณปกป้องตัวเองจากการพึ่งพาคนอื่น ความสำเร็จก็จะเป็นของคุณ ไม่ใช่ของผู้อื่น แปด คุณมีโอกาสครั้งเดียว สิ่งต่างๆส่วนมากในชีวิตของเรา เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว ดังนั้น คุณต้องใช้โอกาสและซาบซึ้งกับมัน บางครั้งหากคุณสูญเสียโอกาสแล้ว อย่าได้กังวลในสิ่งที่คุณสร้างโอกาสขึ้นมา เก้า จงสร้างคุณค่าในตัวคุณ คนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี ความจริงเราไม่มีเวลามาก ชีวิตคนเราสั้นมาก คุณต้องเรียนรู้คุณค่าของเวลา จงใช้เวลาของคุณไปสู่กระบวนการที่ทำให้คุณเติบโต ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เพียงแต่จำไว้ว่า อย่าได้ผัดวันประกันพรุ่ง สิบ ทำในสิ่งที่คุณคาดว่าจะทำ สิ่งที่คุณดูทีวีในทุกวันนี้ ไม่ใช่โลกที่แท้จริง ในโลกที่แท้จริง คุณจำเป็นต้องออกไปทำงานให้เกิดผลงานออกมา ข้อสุดท้าย สิบเอ็ด จงทำดีกับทุกคนที่ล้อมรอบคุณ นี่คือกฎทองคำของชีวิตในการทำดีกับทุกคน ทุกคนก็จะทำดีกับคุณ ดังนั้น หากคุณต้องการความร่ำรวย จงทำให้คนอื่นรวยก่อน กฎทองคำแห่งชีวิตไม่เคยเปลี่ยน และคุณต้องปฏิบัติตามกฎนี้เพื่อความสำเร็จ